ครับ
มึงเว้าภาษาอิหยังเด้
ภาษาขอบคุณ
มันเอิ้นกูไอ้ฟี่เพิ่นว่าเอา
ฮะ จักภาษาอิหยังไอ้โกยไอ้โกย มึงโหยอีหยย อีหยยเหย
ตอนนี้เขาจะมากินทอดโทษครับ
เอา ผู้ใดเอาช้างหมากอันนาไป
ทอดโคย บ่
อืมครับ
แล้วมึงก็ได้โคยย้อยเถอะ มึงก็ใส่โซยติ มึงสิมาโซยอีหยย มันบ่หอยโซย
ซอย
มึงสิโต้ยหม้องโดย มันโต้ยบ่โดย
ตัว ตัวโดย
เอาไว้ถ้าโก้ย
โอ้ยตัว
สิมาโต้ยหม้องน้อย
เขาตัวดู
เชฟอ้วนและเชฟจ่อยนะครับวันนี้ เอามาหารเมนูตำถั่ว กับทอดโขยนะครับตำหมักโทย
ไอ้ของล่ะ
ทอดโขยมึงคือหมวยแท้
นี่ กดคุยอ่ะที่นี่นี่นี่
นะ
ทอดโขยมึงคือหมวยแท้ มึงคือโรยป่วยป่วยแท้
ง่ายนั่นเลยปล่อยปล่อย
เอาตำหมักโทยไปไว้หมองโกยที่เลย
เอาตำโทยมาไว้ตรงโกย
เออ
พ่อมากินข้าว
ตำโทย
ภาษาโกย
ภาษาโกยโดย โกยดับ อันนี้คือบอกโมดับบอกโม
มายังเกาะ
บอกโม
หมักโม่ หมักโม่พาทั้งที
บอกโม
หมักโม่ยตัวหน่อย
บอกบอกมิง
หมักโม่ย
มิงบอกมิง
หมักมิงซะอีกละ
นี่สิบอกมิง มิงมิง
หมักโม่ยตัวโดย
ไอ้ตัว
พูดกี่โบย
กับบักบอย
พูดกี่โบย
โกยก็มวยเลยมวย
ตั้งนั้นโกยก็มือ
ภาษาโกย
ภาษาโกยตัว อาติงเขา
กระโถยโพย
ตัว
อีกระโถยโพย
อ่านนั่นกระโถยโพย อ่านนั่นกระโถย
โกยโกย โกยเลย
โดยโดย
เออ
โดยใครครับ
คือน้องไม่กินที่โบเลยเหรอ
เอา
โดยโดยโดย
กินให้มันแซ่บๆมึงดูคำใหญ่ๆมึงดู
อะไรนะอีพ่อ
เออโซ่กล่องพร้อม
กินอะไร เพราะว่ากูกินแล้ว
เออโอ้
ไม่
อีกระถ้วยโพย
เออเนี้ยของอีพ่อกูตังให้บักหลาย
คายเหมือนเดิม
โดย
อันทุบแบะ
ภาษาไทย
โอ้ยโผยโจยโทโรย
สิบแปดห้าทุ่ม
โอ้ยกับโผยนะครับ ว่าภาษาโกยดิ
ว่า
อ่าว่าภาษาอื่น
ก็ไอ้คลิปลงอ่ำติ๊กต็อกกับอะไรฮะมันนะมันบอกว่า
ไม่อย่าง
มันบอกว่าอ่ำ วิดีโอนี้ รอการอนุมัติโหลดไปชั่วโมงก็โหลดไปได้ไม่ไปเห็นยัง
หมับ อีโจยกับอีโอย
กินหลายรอบ
ตำหมึกโทยอีโจย ทอดโคยอีโอย
ใส่ลูกกี่ ปรุงไปเนี่ย
น้องบอก
ภาษาโกย
ปรุงไป
ปรุงไป
โอ้โห ไม่มีอารมณ์ทายไง
งวับงวับ อีโจยก็บีโอย
กุ้งมันไม่เยอะ ของกุ้งเยอะบ่
บีโอย อันนี้สุด
ผู้ใดต่ำตัววะ
มาไล่ อันนี้สุดเสือ เสือจากกัว
ว่าใครใหม่
มาไล่อ้วน <laughs> มาไล่กิน
ผู้ใดต่ำหมกตัวคือแซ่บเลย
เสือจากกัวจ้อยไม่ได้กินเนื้อจักเทื่อ
โอ้ยเบอร์
มาไล่มาไล่อุดมสมบูรณ์ช่วงนี้หญ้ากำลังงาม
โอ้ยเห็นอยู่ตาโอ้ย โอ้ยด้วยไม่เหล่าด้า
เอียงบักซุปโปโมย
ไอ้นั่นเขียปุย
โอ้ยโคยป่วย
อันตันโทษอันนั้นทุนอย
โคยป่วยเอ้าโฟยโกยโฟยโกยมือหน่อย
ไอ้ฟิง ไอ้ฟิงแอมนุ่ง ตำเทีย
พอง
อย่าโคยตัวโวย
พองมาอย่าง
กินแต่แม่ยาโคโต
มาถามด้วยหมด
อืมกินกุ้งเอากุ้งไม่กินเลย
ด้วย ผมเคยจะกินทอดถ้วย
กินบ้าง
ไข่หมูละไข่หมู เฮ้ยบอยนั่นแม่
ข้าวหายากนะท่านผู้ชม
บักทั่วตัวหันโอ้ย กระโถย กระโถยมึงโยย
อันนี้ ก็โทษโยย
มันเหรอ
กินมึงจะโคยคือตัวโมยอยู่
ไอ้น่ะถ้วยมวย เล่นนิ่ง เมียวเมียง แมวเมียง
เอาเออ
แม่ มาจุดติดมวยมวย มวย
อืมพ่อพ่อกูเมื่อย
มวยมวยมวย มวยมวย
เอ๊ะ
โมมโมม มึงจิมาโจย ก็โกยของมึง เอา โกยโกยเขาย่อยๆ
เดี๋ยว
ลายมือก็อุ่นละมื้อเช้า
โอ้ ผ่อนชนว่า
มาเบิ่งดูน้อง เสียดายมัน
เออ
หลังก็ฟองอ่ะย่องหลับ
บ่อีแม่คือว่า
รถละ
ไปกินเขา
เข้าเที่ยงครับแต่ว่าบ่ายแล้ว
พ่อละละ
กุยด้วย
ไม่ได้เขา
เขามี
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ให้กับ
มึงเรื่อง
ม้าลายด้วยนะฮะ
ไห้พอแล้ว
มอมมนี่
จ้างค่าโตก็ได้
เออมันครบพัน คายโตเลย ถ้าครบพันซับนี่สิสื่นมาเลย
คือหยัง
แซลมอน
รีบกดติดตามนะคะ
ฝาก ฝากส่ง ใจฝากส่งด้วยใจ ใจฝากส่งด้วย ปลาแซลมอนนะครับ
ถ้าอยากดูปลาแซลมอนก็ต้องกดติดตามแล้วก็กดไลค์กด subscribe นะคะ
อีกจะคนวะ
ให้กับช่อง
ถูก
เราจะมา
เหลือแต่เนี่ย
คุณเป็นเสมอนะคะ
จะมากิน โอ้ดีก็เอา
พอแล้ว เลิศ บ่ห่างเลยอะ
มีหยังนี่ปื้ย มันพกหยังมาแน่ล่ะนี่ ขี้ไคคอตินี่ <laughs>
มาโดดน้ำตุ้มตุ้ม
มึงโดดน้ำอาบน้ำแบบใดบ่หาขี้ไคคอนี่ โอ
รู้ว่าบอล้ลูนยังเห็นบุ้มเหลียงน้ำดิ
ย เป็นการเป็นการเลย ขี้ไคคอ
จ้า